เฮ็ดงานประจำที่แบงก์ตำแหน่งขายลอตเตอรี่หอบโชคไปขายทุกที่ถึงแม้โชคดีสิบ่มีกับเขา เอาจากสุดมาจ้า สวัสดีค่ะมาพบกับมดเต็นท์ก่อนสาขาโนนสูง พี่น้องจ๋าอาชีพบ่ได้อยู่กับหมองบ่เป็นหลักแหล่งไปทั่วไปที่เป็นจังใดหรือว่าสิขายของเล่อีหยังเนาะออกได้เบิดทุกอาชีพเลยเด้อพี่น้องเด้อมาหาโกมดอยู่เต็นท์มังกรสาขาโนนสูงมาเบิ่งกันนี่พี่น้องจ๋า มาสด้า บี ที Pro พี่น้องตัวนี้เป็นตัวสูงเลยเด้อเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซลตัวนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด อุ้ยเนาะเงือจะเป็นไม่หลายมาเบิ่งปะเนี่ย รถคันนี้โกมดให้ดาวอยู่เจ็ดบาทพี่น้องดาวอยู่เจ็ดบาททุกอาชีพเลยเด้อพี่น้องเด้อส่งงวดอยู่ หกพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญา แปดสิบสี่ งวดบ่ต้องจ่ายอีหยังเติมเลยเด้อพี่น้องประกอบประกันโกมดแถมให้หมดสุอย่างปัญหาตรงใดบ่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพหรือว่าเรื่องเอกสารอีหยังเนาะเขามาถามโกมดได้เลย ออกได้ก็บอกว่าออกได้ ออกบ่ได้ก็บอกว่าออกบ่ได้เด้อบ่เฮ็ดให้ใช้พี่น้องเขาเสียเวลาเวลาดอกบ่ตมบ่ตัวเด็ดขาดย่านบาปเด้อพี่น้องเนี่ยภายในสวยสวยพี่น้องจ๋าตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยเนี่ยมีถุงลมมีเบรก เอ บี เอส ฟังก์ชันพวงมาลัยครบ เข็มไม่แลนอยู่ สามหมื่นสองพัน เด้อพี่น้องเด้อเปิดให้เห็นกันโลดเด้อ อยากได้คันนี้ไปดูแลยกหูโทรศัพท์กิ้งลิงมาหาโกมดโลดเด้อเบอร์ตามนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อพี่เต็นท์มังกรสาขาโนนสูงบ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอน มาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอนกิ้งลิงกิ้งลิง